แล้วน้ำมันก็ใสดีบ่
สวัสดีครับ พบกับช่องอ้ายเอิ้ล Channel นะครับผม เดี๋ยวทดสอบเครื่องก่อนส่งงานลูกค้าครับผม นี่เป็นเครื่องกลั่นสมุนไพรครับ นี่ตอนนี้ก็เริ่มไหลแล้วครับ เบิ่งอัตราการไหล ถือว่าเร็วครับ นี่ เดี๋ยวตอนนี้หม้อดำแล้ว เดี๋ยวจั่งไปขัดครับ เพราะว่าแก๊สมันบ่ได้ใช้งานโดนครับ น้ำหล่อเย็นเฮา ฮ้อนต่อหามัน ข้างบนจะฮ้อนครับ อันนี้จะเป็นระบบหล่อเย็น ระบบหล่อเย็นนี่อ่างใหญ่ๆ เลยครับ อัตราการไหลครับ ถือว่าเร็วใช้ได้ ตอนนี้ก็กำลังเร่งไฟอยู่ครับ โดยการใส่แก๊สกระป๋องเป่าเลย เป่าแก๊สนี่ ไฟบ่แฮงพอคือ นี่ เร่งไฟครับ เร่งไฟ จะลองปิดแก๊สกระป๋องลองเบิ่งครับ ความร้อนในหม้อมันได้ที่ยัง มันน่าจะได้ที่แล้วครับ ครับ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับเฮาเร่งไฟครับ แต่ตอนนี้ไฟแก๊สเฮาบ่ค่อยได้ ครับ ใสติงลิงนะ อันนี้เฮ็ดเพื่อการทดลองนะครับ ไหน สิ่งที่เฮาสกัดครับ อันนี้ทดสอบสกัดครับ พอดีเฮ็ดสาโทไว้ ผมบ่ได้เฮ็ดขายเด้อ ผมเฮ็ดเพื่อการทดลองการวิจัย มันก็สิไฟคือเก่าครับ นี่ แบบนี้เลย ถ้าน้ำบ่ฮ้อนนะครับ มันหล่อเย็นได้ทันนี่ มันก็จะออกได้เร็ว กำบังเลยครับ อันนี้เร่งไฟ เร่งไฟ ถ้ามันมีอาการไอน้ำออกจั่งซี้ครับ ก็คือไฟมันแฮงเกินนะครับ แต่มันก็จะได้เร็ว แต่ว่ามันก็สิมีการสูญเสียนะครับ ของไอน้ำบ้างเล็กน้อย คือถังควบแน่นนะครับ แล้วเราก็เช็คอุณหภูมิน้ำไปเรื่อยครับ อุณหภูมิ ตอนนี้ผมใส่เป็นอ่างกะละมังใหญ่ก่อน ก็สิมีปั๊มน้ำตัวหนึ่งนะครับ จวดเลย จวดเลย นี่ใสติงลิงครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะแรงโพดครับ เดี๋ยวผ่อนจักหน่อยครับ เดี๋ยวสูญเสียหลาย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมันระเหยถิ่มหลายก็บ่ดีครับ ต้องได้ปริมาณที่นี่เลย ก็ประมาณ 2 นาทีกว่าๆ 3 นาทีครับ ก็สิได้น้ำที่ออกประมาณนี้ โอ้ อันนี้เข้มข้นเลยเด้อครับนี่ เบิ่งครับ สังเกต เป็นเม็ดแล่นดิงๆๆๆ เลย ถือว่าใช้งานได้ผลดีครับ แก๊สเฮานี่มันจักหน่อยครับ เตาแก๊สบ่ได้ใช้งานโดน เฮ็ดให้หม้อดำ แต่ว่าหม้อมันก็ใหญ่ครับ มันอาจสินานฮ้อน แต่มันฮ้อนแล้วมันก็สิไปเรื่อยๆ หม้อนี้ผมจะบ่หลายครับ เอาประมาณครึ่งหม้อน้อยนี่พอครับ ถือว่าไหลเร็วครับ เบิ่งอัตราการไหล นี่ครับ เครื่องกลั่นสมุนไพร ปั๊มน้ำหล่อเย็นครับ นี่เตรียมส่งงานลูกค้าครับ อัตราการไหลประมาณนี้ครับ น่าจะได้หลายลิตร 3-4 ลิตรต่อชั่วโมงน่าจะได้ครับ ประมาณนี้ แต่ผมคิดว่าน่าจะได้หลายกว่าหั้น ถ้าเราน้ำตัวนี้นะครับ อ่างใหญ่แฮ่งจะได้หลายครับ เพราะว่าปั๊มน้ำนั้นใช้เป็นตัวแรงเลยครับ นี่ครับ ปั๊มน้ำที่เขาไปหล่อเย็น เป็นระบบหมุนเวียนครับ บ่ได้เติมน้ำดู เร่งไฟจำบั้งลองเบิ่งครับบัดนี้ จวดเลยครับ นี่ โอ้ แป๊บเดียว อ่ะ เอาเคิ่งหม้อนี่พอครับ สำหรับหม้อหน่วยนี้เนาะ นี่ เบิ่งครับ บ่หยดติ่งๆ นะครับ เครื่องกลั่นรุ่นนี้ จวดเลยครับ เอามารอลุ้นเบิ่งคุณภาพที่กลั่นออกมาครับ เป็นยังไง สิหอมดีส่ำใดครับ เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับ ทดสอบ ทดสอบ มันจะเป็นยังไงครับ เพราะว่าถ้าของดี มันต้องจุดไฟติด เฮ้ย นี่ครับ ฮะ บ่ ตอนนี้อุณหภูมิในหม้อแรงดันเริ่มได้ที่แล้วครับ เบิ่งอัตราการไหลครับ จะประมาณเกือบ 4-5 ลิตรต่อชั่วโมงครับ ไหลแฮงครับ แล้วก็น้ำที่ออกมาก็ถือว่าสะอาดบริสุทธิ์ดีครับ
โคตรใสเลย
ใสต้องกลั่นเนาะ อันนี้เป็นเครื่องรุ่น V4 แล้วนะครับ ตัวนี้ครับเป็นใส่หม้อแรงดัน หาเฮ็ดยากจักหน่อยครับ แล้วก็หม้อก็ราคาแพงพร้อม เฮามาเช็คเบิ่งอุณหภูมิน้ำครับ น้ำตอนนี้ก็เริ่มอุ่นครับ ตอนนี้ทดสอบเป็นอ่างน้ำอยู่นะครับ ว่ามันจะฮ้อนนี่ประมาณใด ก็จริงแล้วควรใส่กับหม้อน้ำครับ ถ้ามีหม้อน้ำนี่สิได้ตลอดทั้งวันเลยครับ ครับ เฮ็ดให้น้ำมันตกนี่แฮ่งดีครับ ให้มัน ว่าง่ายให้อุณหภูมิน้ำมันออกให้ได้หลายที่สุดครับ มันเป็นน้ำที่เขาไปรอ ถ้าเฮามีถังพักใหญ่จั่งซี้ก็เป็นข้อดีครับ เพราะว่าน้ำมันมีโอกาสได้เย็นโตทัน ถ้ามันรอเย็นทันครับ มันก็จะออกมาแบบนี้ จะบ่มีไอน้ำออกมานำ เบิ่ง ไหลจอกๆ ครับ ฟองแล่นดิดๆ ครับ ก็ถือว่าก็เป็นการเช็คงานไปนำครับ เดี๋ยวเสร็จจากตัวนี้แล้วก็จะได้เก็บรายละเอียดครับ ขัดเงาก่อนส่ง